เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HPR Gamer ครับอยู่กับผมบาจอนั่นเองครับชี้แจงนิดนึงครับผมนะจะ สองแสน sub แล้วนั่นเองนะครับผมนะฝากกด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับผมนะขอเป็นของขวัญกำลังใจนะครับผมนะในปีใหม่นี้ได้หรือเปล่านะฮะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมาสอนหาแร่สีแดงกันหรือแร่ mystic นั่นเองนะครับผมนะโอกาสออกก็หนึ่งใน หกพัน แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยหนึ่งใน สามพันหกร้อย นั่นเองครับใน patch ล่าสุดครับผมนะรู้สึกว่าเหมือนจะมีแค่สองแร่นี้แหละนะครับที่หายากมากๆมาเรามาเริ่มกันเลยครับผมนะพี่ย้ำก่อนว่าสูตรนี้นะครับใครรู้แล้วสามารถปิดคลิปวิดีโอนี้หนีไปได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่รู้หรือยังไม่ทราบนะครับทำตามคลิปวิดีโอนี้ตามพี่ได้เลยนะฮะเริ่มแรกนะครับผมนะจากเผ่าก่อนเลยเผ่าที่พี่จะใช้เนี่ยนะครับเป็นไปได้นะครับผมนะอยากให้เป็นเผ่า sky นะครับผมนะหรือว่า angel นั่นเองครับหรือว่านางฟ้านะถ้าไม่มีทำง่ายนะครับเป็นเผ่าเอลก็ได้นะครับผมนะก็บวก luck เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าไม่มีจริงๆนะครับ human ก็ได้นะครับผมนะบวก luck ประมาณเท่าไหร่นะสามป่ะเออนะครับผมนะน้องๆต่อไปนะครับผมนะ pickaxe ที่เราต้องมีนะครับผมนะนั่นก็คืออันนี้นะครับเขาบอกว่ามันบวก luck เนี่ยนะครับเยอะที่สุดในปัจจุบันหรือว่าใน patch ล่าสุดนี้แล้วนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ luck boost เลยนะฮะใครยังไม่มีนะครับผมนะพี่ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับผมนะไปตามหาได้ถูกที่ช่องเลยนะครับต่อมาเป็นเรื่องของ rune นะครับ rune ที่พี่เลือกใช้นะครับผมก็จะเป็น rune ของ lucky ทั้งหมดเลยนะครับผมนะเป็นความโชคดีนั่นเองครับอันแรกครับผมนะ luck ที่พี่ใช้เป็น สิบหก luck เลยนะครับผมนะไม่แน่ใจว่าสูงสุดเนี่ยมันเท่าไหร่แต่ใช้ให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมต่อมา luck นะครับบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับเป็น luck บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับสรุปตรงนี้นะครับผม luck ที่ได้ของการใส่ pickaxe เนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีก ห้าสิบ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับต่อมาเนี่ยนะครับผมนะน้ำยาเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำยา luck boost นั่นเองนะครับเป็นน้ำยา potion จัดไปเลย สิบ ขวดนะฮะ Miner Potion ครับเป็นน้ำยาขุดไวนะครับก็เอาไปอีก สิบ ขวดนะครับโอเคทีนี้เราไปฟาร์มกันเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าคลิปวิดีโอนี้พี่จะหาแร่สีแดงนั้นได้เร็วหรือช้าขนาดไหนนะครับอ้อเกือบลืมนะครับผม achievement ของเราก็ช่วยอยู่เหมือนกันนะครับผมนะบวก luck เนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยของพี่นะฮะเพราะว่าพี่ on มาแล้วเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับใครที่ on ไม่ถึงแนะนำว่าเอาตัวละครนั้นนะครับไป เอ เอฟ เค หรือว่ายืนโง่ๆก็ได้นะครับในเกมก็ถือว่านับเหมือนกันนะฮะก็กินน้ำยา potion ไปเลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่านะครับพี่จะ drop ตอนที่นาทีที่เท่าไหร่หรือน้ำยาขวดที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วไป ขอเวลาสักครู่ครับ game pass ในแบบนี้เนี่ยสามารถทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นครับและมันสามารถ gift ให้กันได้ใครสนใจไปตามกันเลยที่บาร์จอด สรุปเลยนะครับผมได้แร่ mystic เนี่ยมา สอง เม็ดนะครับแล้วก็น้ำยาเนี่ยใช้ไปทั้งหมด ยี่สิบ ขวดด้วยกันหมายถึง luck boost ยี่สิบ ขวดครับแล้วก็ miner boost เนี่ยยี่สิบ ขวดเช่นกันครับแล้วก็เหลือ สอง ขวดเท่านั้นเองครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยเช่นกันครับถ้าเรามีเผ่า Sky หรือเผ่า Angel ก็อาจจะจบได้ไวกว่านี้เวลาที่ใช้ไปทั้งหมดนะครับชั่วโมงครึ่งฮะแต่ก่อนที่พี่จะรู้จักสูตรนี้เนี่ยพี่ใช้เวลาในการฟาร์มนะครับสองวันเต็มๆนะฮะกว่าจะได้ mystic หนึ่งเม็ดนั่นเองครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมในกับการฟาร์มหินแร่สีแดงนะครับเป็นระดับที่หายากมากๆนะตอนนี้เลยนะครับผมนะฮะใครที่นำจำไปใช้นะครับผมนะฮะฟาร์มได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถ้ามีเผ่านางฟ้าเนี่ยพี่บอกเลยว่าง่ายขึ้นกว่านี้เยอะนะครับผมนะอันนี้พี่ก็ฟาร์มให้เห็นแล้วว่าไม่จำเป็นต้องมีเผ่านางฟ้าเราก็ฟาร์มได้เช่นเดียวกันครับเฉลี่ยเลยนะครับผมนะฮะอันนี้แบบคร่าวๆนะฮะจากประสบการณ์ของพี่เนี่ยไม่เกินนะครับน้ำยา ยี่สิบ ขวดนะครับผมน่าจะ drop สักอันหนึ่งนะฮะตั้งใจฟาร์มนะครับอย่าไปย่อท้อกับมันนะครับถ้าคุณอดทนมากแค่ไหนมันก็จะ drop ไวเท่านั้นครับโอเคไม่รู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับขอไปฟาร์มแร่ต่อละกันนะฮะ
So you're still thinking.